กว่าครึ่งศตวรรษที่ปลายปากกาอันโลดแล่นพลิ้วไหว ได้กลั่นกรองเรียงร้อยถ้อยคำ ผูกโยงกันจนเป็นเรื่องราว ถ่ายทอดออกมาเป็นนวนิยายอันทรงคุณค่า ที่ติดตราตรึงใจอยู่ในความทรงจำของใครต่อใครหลายคน เพราะไม่ใช่เพียงลีลาการเล่าเรื่องที่สะกดผู้อ่านจนยากจะละสายตาได้เท่านั้น แต่เนื้อหาที่แฝงไว้ด้วยแง่คิด ยังช่วยเปิดมุมมอง สะท้อนเบื้องลึกตัวตนของความเป็นมนุษย์ได้อย่างลึกซึ้ง
นวนิยายมันเป็นแนวหนึ่งของวรรณกรรม นวะใหม่ แล้วก็นิยาย นวนิยายก็คือนิยายใหม่ เรื่องที่เก็บเอาประสบการณ์ในสังคมเนี่ยมาเขียนตกแต่งให้มันน่าอ่าน ให้มันมีการดำเนินสอดคล้องไป ให้คนติดตาม
ความสนุกของการอ่านนิยายเนี่ยมันเป็นความสนุกแบบหนึ่ง ที่ไม่ใช่รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ คือการดื่มด่ำค่อยๆอ่าน บางส่วนหนึ่งนักเขียนก็ยังมีความสุขที่จะเขียน ให้เห็นประเด็นบางประเด็นแล้วก็ค้างคาผู้อ่านอ่าน บางทีอ่านแล้วเราก็ไม่เข้าใจ ไอ้การไม่เข้าใจเนี่ยนะคะ มันคือเสน่ห์ของนิยาย
ความนิยมที่ไม่เสื่อมคลาย ทำให้หลายสิบปีที่ผ่านมา นวนิยายกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เรื่อง ได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้อ่านเสมอมา และยังเป็นเครื่องพิสูจน์คุณภาพได้เป็นอย่างดีว่า แต่ละอักษรที่กลั่นกรองออกมานั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่นวนิยายที่มีแต่เรื่องรักๆใคร่ๆ แต่เป็นเสมือนกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนภาพความเป็นจริงของสังคมเพื่อให้เกิดการตระหนักและพัฒนาแก้ไขไปในด้านที่ดีขึ้น และนี่ยังคงเป็นหน้าที่ซึ่งไม่มีวันสิ้นสุด ของสุกัญญาชลศึก หรือเป็นที่รู้จักกันดีในนามปากกา กฤษณา อโศกสิน
คุณกฤษณาเนี่ยเป็นเพชรเม็ดงามของวงวรรณกรรมไทย จะได้รับความยกย่อง ในทุกๆด้าน
เป็นนักประพันธ์ที่เขียน นวนิยาย ทิ่มแทงทะลวงใจ ของคนอ่านนะคะได้ ลึกที่สุดเท่าที่ได้เคยอ่านนวนิยายมาค่ะ
มีนักเขียนไม่กี่คนหรอกนะคะที่ทำให้ตัวละครมีชีวิตออกมา เด้งออกมาจากตัวหนังสือ เด้งออกมาจากตัวนิยายคุณกฤษณาสามารถทำได้
สอนคนผ่านตัวละครนะครับ คนจะดีคนไม่ดีให้ข้อคิดกับคน
เราคิดอยู่ตลอดเวลาว่า คนคนนี้เนี่ย เหมือนไม้หอมชื่อเสียงหรือสิ่งที่ทำเนี่ยมันยืนยงยาวนาน มันอยู่มันมันมันได้กลิ่นอยู่ตลอดเวลา
ชีวิตจริงกับนิยายบางครั้งก็เป็นเรื่องที่ใกล้เคียงจนยากจะแยกออกจากกันได้ เหมือนกับเรื่องราวในชีวิตของสุกัญญาที่มีสุข ทุกข์ หวาน ขม ต้องเผชิญทั้งเรื่องสมหวัง ผิดหวัง ไปจนถึงการต่อสู้เอาชนะมรสุมที่ถาโถมเข้ามาในแต่ละช่วงวัยตั้งแต่เล็กจนโต แต่นั่นไม่ได้บั่นทอนให้ชีวิตของเธอต้องติดหล่มอยู่กับวังวนปัญหา ตรงกันข้ามกลับพัฒนากลายเป็นพลังความเข้มแข็งให้แก่การใช้ชีวิตในเวลาต่อมา ที่สำคัญเรื่องราวในแต่ละช่วงชีวิตนั้นได้ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นนวนิยายสี่เล่ม อันได้แก่ น้ำท่วมเมฆ น้ำค้างกลางดึก น้ำค้างยามเช้า และลูกไม้ลายดอกรัก โดยที่ผู้อ่านหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องเหล่านั้นมาจากชีวิตจริงของเธอเอง สุกัญญาชลศึก เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่แขวงสำราญราษฎร์ กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรคนแรกของนายกระมลและนางทองโปร่งชลศึก มีพี่น้องทั้งหมดรวมหกคน ในวัยเด็ก เด็กหญิงสุกัญญาเริ่มต้นเรียนหนังสือชั้นประถมที่จังหวัดอ่างทอง เนื่องจากต้องย้ายตามบิดาที่รับราชการเป็นสหกรณ์จังหวัดไปประจำอยู่ที่นั่น ต่อมาได้ย้ายตามบิดาไปเรียนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนสุดท้ายได้กลับเข้ามาเรียนในชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนราชินี กรุงเทพมหานคร
คือช่วงตั้งวัยเด็กนี่ดิฉันมีความสุขมากเลย อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็ ไป ตามตำบลอำเภอในจังหวัด อ่างทองอยุธยา คุณพ่อพาลงเรือยนต์ไป เป็นส่วนที่ดีของชีวิตนะคะ พอ มาเรียนราชินีก็มีความสุข มากอีกช่วงหนึ่งนะคะ เป็นความสุขที่ไม่เหมือนเราอยู่บ้าน คุณพ่อก็ หิ้วกระเป๋าหวายใส่เสื้อผ้ามาเต็มเลย แล้วก็มาทั้งคุณพ่อคุณแม่มาส่งที่เรือนคุณแม่บ้านยังก็ร้องไห้โอ้ยจนกระทั่งคุณแม่บ้านก็ต้องปลอบกันยกใหญ่ สักวันสองวันนะที่ที่เหงา แต่ว่าพอดีมีเพื่อนที่เขาเข้าใหม่พร้อมกัน ก็เลยเพลินไปกับเพื่อน แล้วอันนี้ก็รักครูรักเพื่อนรักท่านอาจารย์
ในขณะที่ทุกอย่างกำลังจะดำเนินไปด้วยดี แต่เด็กหญิงสุกัญญากลับต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต และถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของครอบครัวเธอ ราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง โรงเรียนราชินีที่เธอเรียนอยู่ จำเป็นต้องอพยพนักเรียนและครูหนีลูกระเบิดไปเปิดการเรียนการสอนที่อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อความปลอดภัย โดยได้ขอให้คุณพ่อของเด็กหญิงสุกัญญา ผู้มีความเชี่ยวชาญในพื้นที่ ช่วยนำขบวนเรือไปส่งยังที่หมาย
คุณพ่อดิฉันเนี่ยเป็นหัวหน้ากองสหกรณ์ธนกิจของกรมสหกรณ์อยู่ท่าเตียนใกล้ๆโรงเรียนราชินี แล้วก็รู้จักกับท่านอาจารย์ดี ท่านอาจารย์ก็เลยขอให้คุณพ่อเนี่ย คุมขบวนเรือไป คุณคุณพ่อก็นั่งเรือยนต์ แล้วก็พร้อมกับครอบครัวของเรา ตามไป ตอนนั้นดิฉันก็ เข้าอยู่ประจำที่ผักไห่ คือน้องชายก็อยู่โรงเรียนชายที่อยู่เยื้องๆกันนะคะที่ผักไห่ แล้วน้องสาวนี่อยู่โรงเรียนราชินีด้วยกัน คืนคืนนั้นนี่ดิฉันก็รู้สึกว่าแปลกๆค่ะดิฉันก็ คืนนั้นก็นอนไม่หลับไม่ทราบเพราะอะไร
ระหว่างทางที่เรือกำลังนำผู้ปกครองกลับมาส่งยังกรุงเทพมหานคร ขณะผ่านอำเภอบางไทรด้วยความที่นายท้ายเรือไม่ชำนาญเส้นทาง ได้พาเรือวิ่งตัดกระแสน้ำวนจนเอียงวูบและล่มลงในทันที
หลังจากนั้นเนี่ยก็คุณแม่ก็ต้องเดินทางกลับทันทีก็เดินทางกันข้ามวันข้ามคืนจนกระทั่งถึงที่บางไทรน้ำวนน้ำวนมากคนขับเรือกลไฟเนี่ยก็ไม่ชำนาญทางคุณพ่อเนี่ยเนี่ยตอนแรกก็นั่งอยู่กับคุณแม่ที่ข้างล่างก็อยากบุหรี่แต่ว่าไม่มีไม้ขีดก็เลยขึ้นบันไดไปบนข้างบนไปขอไม้ขีดในท้ายแค่นั้นนะคะพริบตาเดียวแค่นั้นน่ะคือเรือล่มทันทีเลยคุณพ่อก็ดำลงไปหาคุณแม่ก็ไม่เจอเจอแต่ผู้ปกครองนักเรียนก็ช่วยขึ้นฝั่ง คุณพ่อเนี่ยดำลงไปจนกระทั่ง จนกระทั่งเลือดออกที่ที่จากหู แต่ก็ไม่เจอ ก็เลย แล้วคุณพ่อก็เลยให้ลูกน้องที่สหกรณ์เนี่ย ไปรับดิฉันคุณอาคนนั้นเขาก็ไม่ว่าอะไรก็นั่งพาดิฉันนั่งเรือกลับมาที่ที่ทำการสหกรณ์ แล้วก็ ก็เห็นน้องสาวเนี่ยยืนอยู่ที่หัวบันไดบอกพี่สุคุณแม่เสียแล้วคุณแม่ตายแล้วว่างี้โอ้เท่านั้นเองอ่ะดิฉันก็ ไม่ นึกอะไรไม่ออกเลยก็ร้องไห้กันทั้งทั้งบ้าน
จากที่ต้องเผชิญกับความเศร้าเสียใจตั้งแต่ยังเล็ก ทำให้เด็กหญิงสุกัญญาเลือกใช้หนังสือเป็นเครื่องบรรเทาความเศร้าและเป็นไฟนำทางในการใช้ชีวิต ที่สำคัญนั่นได้กลายเป็นพื้นฐานสำหรับการก้าวมาสู่เส้นทางนักเขียนในเวลาต่อมาอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว แรงบันดาลใจในการเขียนได้ลุกโชนขึ้นเมื่อเธอมีโอกาสอ่านงานของ ภาพรสัน หรือคุณประภาสีนาคนาถที่เขียนเรื่องสั้นลงในหนังสือซึ่งเขียนด้วยลายมือของพี่ๆน้องๆในโรงเรียนราชินี พร้อมปลุกให้เธอลองขีดขีดเขียนเขียนจนออกมาเป็นเรื่องสั้นเรื่องแรกในชีวิต คือเรื่อง ของขวัญปีใหม่ ซึ่งต่อมาได้รับการตีพิมพ์ในนิตยสารไทยใหม่วันจันทร์ตั้งแต่สมัยยังเป็นนักเรียนมัธยมที่โรงเรียนราชินีด้วยวัยเพียง สิบห้า ปี ซึ่งครั้งนั้นได้ใช้นามปากกาว่า กัญชลา
คือดิฉันมาได้อ่านหนังสือเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย ตอนที่มาอยู่ประจำโรงเรียนราชินีก็พวกรุ่นพี่เนี่ยเขาจะทำคอลัมน์ซุบซิบนะคะคอลัมน์ซุบซิบของโรงเรียนเป็นสังคมในโรงเรียนแล้วก็ก็มาเขียนแล้วก็ปนด้วยเรื่องสั้นพี่ประภาสีนาคนาถนามปากกาภาพรสันจะเขียนเขียนเรื่องสั้นตั้งชื่อเพราะมากเลยชื่อกลางละอองทองโอ้จับใจมากเลยนะแค่นี้เท่านั้นน่ะก็เลยอยากเขียนหนังสือขึ้นมาทันทีเลยลองเขียนเรื่องสั้นดูเขียนจบเป็นครั้งแรกชื่อของขวัญปีใหม่แล้วก็ส่งไป ไทยใหม่วันจันทร์เขาก็อุตส่าห์ตีพิมพ์ให้ค่ะก็เป็นเรื่องกุ๊กกิ๊กเด็กๆค่ะเรื่องเด็กๆสมัยนั้นพศแปดสิบเก้าที่ที่ที่ลง ไทยใหม่วันจันทร์ค่ะ
ในขณะที่เส้นทางนักเขียนกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี แต่เส้นทางการศึกษาของสุกัญญาเริ่มมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเธอตัดสินใจเข้าศึกษาต่อที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง ด้วยเหตุผลเพียงแค่เรียนตามเพื่อน แม้จะไม่ใช่วิชาที่เธอชอบก็ตาม สุดท้ายผลการเรียนในปีแรกจึงออกมาไม่ดีนัก แม้จะกัดฟันเรียนต่อไปได้สักพัก แต่ขณะนั้นบิดาตัดสินใจเข้าสู่สนามการเมือง โดยได้รับเลือกตั้งเป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรี ต่อมาเกิดรัฐประหาร ยุบสภา บิดาถูกจับกุมเป็นนักโทษการเมืองถึงเก้าเดือน แม้เมื่อพ้นโทษมาแล้ว แต่เพิ่งเริ่มงานทนายความ เศรษฐกิจในครอบครัวจึงเริ่มฝืดเคือง เธอในฐานะพี่คนโตของน้องๆ จึงตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัย มาสอบเข้ารับราชการที่กรมประมง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เต็มตัว เพื่อแบ่งเบาภาระของที่บ้าน ควบคู่ไปกับการเขียนหนังสือที่เธอรัก
คุณพ่อก็ไม่ค่อยอยากให้รับราชการเป็นเสมียนพนักงานเพราะว่าหวังว่าจะเรียนจนกระทั่งจบมหาวิทยาลัย ทีนี้มันมีเรื่องขัดข้องทางด้าน ครอบครัวคือว่าด้านรายได้ของคุณพ่อคุณพ่อ ก็ ผจญกับไอ้ความผันผวนของชีวิตนะฮะมาเยอะเลยช่วงนั้นสงสารคุณพ่อไม่ไม่อยากให้ท่าน ภาระหนักเกินไปดิฉันก็เลย ตัดสินใจทำงานซะดีกว่าคือดิฉันไม่อายอ่ะคือไม่ไม่ได้อายที่ว่า จะต้องเรียนจนจบปริญญาเพราะว่ามันมีเหตุ ผันผวน ซึ่งซึ่งเราบังคับไม่ได้ไงฮะอยู่เหนือความควบคุมของเรามันเป็นชะตากรรม
ประตูสู่วงการนักเขียนเริ่มเปิดกว้างต้อนรับสุกัญญาแบบเต็มตัว เมื่อพระมหาพิชิต ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ซึ่งสุกัญญาและบิดามักจะแวะไปสนทนาเรื่องโหราศาสตร์อยู่บ่อยๆนั้น ได้รู้ว่าเธอชอบขีดขีดเขียนเขียน จึงได้แนะนำให้ลองส่งเรื่องไปให้ท่าน ท่านจะได้ส่งต่อไปที่นิตยสารสีสัปดาห์ซึ่งเวลานั้นกำลังจะเปิดตัวออกสู่ท้องตลาด พรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในตัว เริ่มฉายแววออกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจน กับผลงานเรื่อง เขาพบกันที่หลุมฝังศพ ซึ่งได้รับการตีพิมพ์ในนิตยสารสีสัปดาห์ฉบับที่สอง ถือเป็นการแจ้งเกิดในวงการภายใต้นามปากกา กัญชลา ซึ่งผลิตผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง แม้จะเป็นหน้าใหม่ แต่ไม่มีผลงานชิ้นไหนของเธอถูกบรรณาธิการทิ้งลงตะกร้า